เป็นไงบ้างคะกวาดไปกี่รางวัล
เท่าที่เห็นตอนนี้คือ4ถ้วยนะครับผมเข้าชิงทั้งหมดคือ6ได้เราได้ไป3รางวัลครับแล้วก็จริงๆที่งานน่ารักมากคือมีปริมาณถ้วยที่ให้กับคนทำงานเบื้องหลังจริงด้วยซึ่งจริงๆเนี่ยณตรงนี้เลยนะนนท์อยากให้แบบ พี่ๆได้2คนเนี่ยได้พูดด้วยอะไรเงี้ยก็เลยดึงพี่ๆเข้ามาเพราะว่าในส่วนของปีที่ผ่านมาเนี่ยเรา ตัวนนท์เองก็ทำงานอย่างหนักหน่วงครับที่สำคัญที่สุดคือผมว่างานที่ดีมันออกไปในสายตาทุกคนได้ไม่ดีขนาดนั้นแน่ๆถ้าเราขาดทีมที่ดีครับขาดผู้ร่วมงานที่ดีเพราะฉะนั้นซ้ายและขวานี่ก็คือคุณไมโลครับโปรดิวเซอร์ของเพลงทุกนาทีที่สวยงามและ เรียกว่าเป็นหัวใจของโปรเจกต์นี้เลยอีกหนึ่งคนก็คือพี่โน่นะครับที่เป็นโปรดิวเซอร์ของอัลบั้มของนนท์เอง
รู้สึกแรงไหมคะ
ครับผม
ความรู้สึกเป็นยังไง
ความรู้สึกเป็นยังไงบ้างนี่พี่โน่ไม่ค่อยได้ขึ้นเวที
ดีใจแหละดีใจแทนนนท์ด้วย
เขาไม่ค่อยอยากขึ้น
เพราะว่าเขาทำงานแต่ละอย่างก็คือเขามีเขาเรียกว่าอะไรมีมาตรฐานสูงในการทำงานนะครับ ก็ดีใจแทนเขาคนที่ทุ่มเทในการทำงานอย่างเต็มที่อะไรเงี้ยผมว่าจนถึงจุดหนึ่งแล้วก็คงจะได้อะไร ชื่นชมหรือว่าได้อะไรกลับมาเป็นรางวัลก็ดีใจกับเขาด้วย
อันนี้คือทางอัลบั้มนะที่ทำอัลบั้มด้วยกันตัวชิ้นงานเพลงครับทุกนาทีที่สวยงามไมโลฮะ
เพลงนี้นะครับก็ บอกเลยว่า เป็นผลลัพธ์จากการที่เหมือนกับว่าได้เห็นนนท์นะที่ต่างๆผมอาจจะเป็นคนที่ไม่ได้รู้จักกับนนท์มานานมาก แต่ว่า
ใช่
เราเห็นแล้วเรารู้เลยว่าคนนี้เป็นคนมีศักยภาพจริง ๆ เป็นหนึ่งในวงคนในวงการที่มีศักยภาพจริง ๆ เราอยากจะทำอะไรที่มันแบบว่ามีความท้าทายต่อตัวเขาและโปรดิวเซอร์ ด้วย แล้วก็รู้สึกว่าเราก็ค่อนข้างใส่สุดในโปรเจกต์นี้ แล้วก็
สุดจริง
ใช่ ก็ขอบคุณนนท์มากครับที่แบบว่า แล้วก็พี่โนด้วยที่ตอบรับขอบคุณนนท์ที่ สู้ไปด้วยกันจนจบนะครับ แล้วเราก็ผลิตเพลงนี้ออกมาจนมาถึงตรงนี้ครับ
แล้วเราตัวนนท์ใช่ไหมครับความรู้สึกก็ จริงๆตัวนนท์วันนี้นนท์ตื้นตันเป็นพิเศษเพราะว่า รางวัลที่ทางโตตี้ให้อ่ะ มันเป็นรางวัลที่เราจะเห็นได้ว่า มันมีรางวัลของคนเบื้องหลังอยู่พอสมควรเลยอ่ะไม่ใช่แค่คนเบื้องหน้าเท่านั้นน่ะแล้วผมก็ เท่าที่ผมมีปัจจัยให้ได้ก็คือทางโตตี้ให้รางวัลผมให้เวลากับคนเบื้องหลังได้พูดกับคนเบื้องหน้าด้วยทุกคนอะไรอย่างเงี้ยก็ แค่นี้มันมีความหมายมากครับคือตลอดที่ผ่านมาผมโชคดีตรงที่ว่าเราได้มีโอกาสเข้าชิงอยู่บ่อยครั้ง มีได้รางวัลด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับเหนือสิ่งอื่นใดคือต้องขอบคุณแฟนทุกคนแหละครับแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เรารู้สึกว่าขาดไปตลอดเลยคือการที่ให้คนเบื้องหลังจริงๆอ่ะได้มาพูดอะไรอย่างเงี้ยครับเราจะเห็นว่าจริงๆนอกเหนือจากสองท่านนี้มีนักแต่งเพลงหลายๆคนเลยอย่างเช่นที่นนท์ได้ร่วมงานมีพี่แอมพี่แทนอะไรอย่างเงี้ยครับทุกคนมาร่วมอ่ะเพราะว่าเขารู้สึกว่ามันมีความหมาย แล้วก็จริงๆพี่ทุกคนเนี่ยผมเชื่ออย่างยิ่งเลยว่า
เติร์ดโบกี้
ใช่โบกี้พี่เติร์ดอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งสองคนนี้ก็เราได้ทำงานร่วมกันในอัลบั้มนี้ด้วย ผมดีใจอ่ะที่มันเป็นคนเบื้องหลังมาอยู่ตรงนี้ด้วยกับคนเบื้องหน้าเพราะว่าท้ายที่สุดมันก็คือคนทำงานเหมือนกันนะครับมันก็คือคนทำงานเหมือนกันเพียงแต่ว่าตำแหน่งของผมอยู่หลังไฟนะตำแหน่งของพี่อยู่หน้าไฟนะแต่ท้ายสุดงานมันดีไม่ดีมันขาดคนหน้าและคนหลังไฟไม่ได้เลย ก็มีความหมายมากๆครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณปีที่แล้วด้วยปีที่แล้วเขาส่งไปให้ นะครับเพราะว่าผมก็ติดภารกิจนู่นนี่นั่นต่างๆอะไรเงี้ยก็ขอบคุณทางโตตี้มากเลยเขาผมเห็นถึงความตั้งใจในการทำงานการจัดงานให้กับพวกเราทุกคนเนี่ย ก็ดีใจครับนี่เป็นนิมิตหมายอันดีเลยสำหรับวงการดนตรีที่ได้กลับมามี award มีแบบมาพูดคุยกันบ้างอะไรเงี้ยครับอย่างตอนช่วงโควิดมันทำให้เราเสียศูนย์กันไปอยู่สักพักหนึ่งเหมือนกันสำหรับเรื่องดนตรีเนี่ยก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีของ New Generation ของ T-Pop
มีฝาก
ครับ
ต่อไหมคะ เร็วๆเพลง
จะ อะไรอ่ะ
โอเคค่ะเร็วๆนี้จะมีผลงานอะไรให้แฟนได้ติดตามอีกไหมเอ่ย
เร็วๆนี้เหรอครับก็จริงๆล่าสุดเนี่ยเราเพิ่งทำ Not Romantic ออกไปครับก็ได้รับ feedback ที่ดีอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็จริงๆก็ยังรู้สึกว่าเฮ้ยปีนี้ก็เฮ้ยถ้าเกิด feedback ประมาณนี้อะไรเงี้ยเราน่าจะลองทำกันอีกอะไรเงี้ยก็คิดว่าปีนี้น่าจะเป็นอีกปีที่สนุกนะพี่โน่อะไรเงี้ยก็ยังคงทำงานร่วมกันกับพี่โน่อยู่เช่นเคยอะไรเงี้ยแล้วก็ในส่วนของปีนี้ก็เดี๋ยวดูโอกาสในกันว่าเราจะมีโอกาสได้ทำงานกับใครยังไงบ้างจริงๆตัวผมก็ยังรู้สึกว่าตัวของชิ้นงานอัลบั้มอ่ะมันยังทำงานได้ดีอยู่เลยอย่างตัวในที่สวยงามอะไรเงี้ยครับเราผ่านไปแล้วเนี่ยเข้าสู่ปีถัดไปแล้วตัวชิ้นงานยังมีการพูดถึงนะครับนั่นก็เป็นสัญญาณที่ดีอ่ะสำหรับการทำงานของผมในวงการดนตรีอะไรอย่างเงี้ยขอบคุณทุกคนมากครับขอบคุณแฟนๆทุกคนด้วยนะครับแล้วก็ฝากผลงานในอนาคตด้วยครับมีมาให้ฟังกันไม่ให้เงียบแน่นอนนะครับกลัวทุกท่านจะเหงากันนะครับแล้วก็ผมเชื่อว่าอีก 5,000 เพลงในปีนี้ด้วยที่ศิลปินรอปล่อยกันก็ ฝากกันด้วยนะครับขอบคุณทางโตตี้อีกทีนึงฮะ เฮ้ยฝากนี่ไหมฝากงานของไมโลหน่อยไหม ไมโลนี่ตอนนี้เขาแต่งหลายคนมากเลยนะฮะล่าสุดนี่บิลกินนะ
ก็ ล่าสุด บิวกินครับเพลงยิ้มทั้งน้ำตาวงบิวกินนะครับมีผมแล้วก็เติร์ด Tilly Birds นะครับ
ฝากวง
รวมกัน
Tilly Birds ด้วย
แล้วก็ครับผม Tilly Birds ครับก็ยังมาเจอกันได้ตาม งานเล่นสดต่างๆแล้วก็ฝากเพลงอัลบั้ม It's Gonna Be Okay ด้วยครับอัลบั้มล่าสุดที่ปีที่แล้วของพวกเราแล้วก็ส่วนผลงานใหม่ก็ ติดตามดูนะครับเราซุ่มทำอยู่ครับ
ครับผม
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ
สบายมากครับ
สำหรับโอกาส